สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาชมสวนมะม่วงนะครับผม นะ สวนมะม่วงที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ติดลูก ค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้ นะครับปีนี้เขาออกดอกค่อนข้างเยอะนะครับผม นะครับลมแรงบาง ต้นก็หล่นร่วงลงเต็มพื้นเลยนะครับผม นะไปดูกันเลยครับผม นะครับเราจะพามาชมสวนมะม่วงนะครับผม ปีนี้ลูกค่อนข้างดกนะครับผมมาดูต้นแรกกันเลยนะครับ นี่มะม่วงขายตึก ครับ มะม่วงขายตึก ลูกดก ปีนี้ครับดกเหมือนกัน นะครับ ช่วงพายุ ลมพัดแรงนะครับหล่นหมดเลย <laughs> แต่ก็พอมีเหลือบ้างนะครับผมนะครับ นี่ขายตึก นะครับ มีด้วงนะครับมาเจาะ ตรง ต้นนะครับตรงกิ่งนะครับไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับใครมีวิธีก็ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับแบบนี้ ด้วงจะเจาะลำต้นขึ้นไปนะครับแล้วก็หัก นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมทำการตอนกิ่งทาบกิ่งนะครับ เอามหาชนกมาใส่นะครับผมแล้วก็ มี โชคอนันต์นะครับ ฝั่งนี้โชคอนันต์แล้วก็ นี่นะครับต้นนี้ก็เอามหาชนกนะครับมาใส่ ก็จับลูกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม นะครับของปีนี้นะครับ สวยๆกันเลย นะครับสำหรับด้านนี้ ก็จะเป็นแดงจักรพรรดินะครับ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะครับ ปกตินี้แดงจักรพรรดินี่ ลูกดกมาก แล้วก็อีกกิ่งตอนข้างบนนะครับจะเป็น R2E2 นะครับ คล้ายๆลูกแอปเปิลนะครับผม ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับผม ดูกันฝั่งนี้ น่าจะตอนกิ่งไม่ติดครับ ตอนต้นยังเล็กนะครับ เนี่ยพวกนี้ยังไม่ติดลูก นะครับตัวนี้ก็จะมีมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ นี่น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทอง นะครับต้นนี้ก็เพิ่งติดลูกนะครับผม ข้างบนเป็นมะม่วง อกล่องนะครับ ข้างล่าง น้ำดอกไม้นะครับผม นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอกล่องเหมือนกันนะครับผม ตอนที่ผมทำผมก็ เอาต้นกิ่งเมล็ดมาเพาะนะครับผม แล้วค่อยมาตอนกิ่งนะครับเขาจะมีรากแก้วนะครับผม นะตัวนี้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผม นี่ลูกดก แก้วขมิ้นนะครับผม มีทั้งแก้วขมิ้นมีทั้ง บุกล่องนะครับ นี่งามดอกไม้ นะครับงามดอกไม้ลูกสวยๆ แดงจักรพรรดินะครับผม หลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่รู้พันธุ์ไหน เอามาตอนกิ่งไว้นะครับจนลืมหมดแล้วนะครับผม นี่ นะครับสวยๆตัวนี้จะเป็นลำไย ปิงปองนะครับผมเอามาปลูกซื้อมาต้น500 บาทต้นเล็กๆนะครับกิ่งหนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงก็เพิ่งติดลูกนะครับบางกิ่งก็จะ เป็นเขียวใหญ่ นะครับตัวนี้เขียวใหญ่ นะครับ บางกิ่งก็จะเป็น สายพันธุ์อื่นนะครับจำไม่ได้แล้วว่าเอาอะไรมาใส่ นะครับตัวนี้ก็ น้ำดอกไม้นะครับทั้งต้นเลยนะครับต้นนี้ น้ำดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็น R2E2 นะครับผมเพิ่งติดลูกของปีนี้ ตัวนี้เป็นมะม่วงแก้วนะครับ แก้วสายพันธุ์โบราณ นะครับผม น้ำดอกไม้เพิ่งติด ส่วนต้นนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับผม นะครับถ้าเขาโดนแดดนี่จะเหลืองเลยนะครับผม นะครับยังไม่สุกนะครับแค่เหลืองเฉยๆนะครับผม ก็จะเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับ น้ำดอกไม้สีทองเอามาตอนกิ่งไว้ ฝั่งนี้จะเป็นขนุนนะครับผม นี่ขนุน นะครับ ลูกดก ข้างบน เต็มเลยครับข้างบน ขนุน ครับ โอ้ไก่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะไฟ ต้นมะไฟนะครับ ติดดอกแต่ไม่ติดผลนะครับสองต้นนี้ ดอกที่เต็มต้นเลยนะครับ ติดดอก ปลูกเมล็ดไว้ น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ ต้นมะไฟ ต้นมะกรูดนะครับสูงมาก นะครับ ต้นมะกรูด วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับผมเมื่อคืนฝนตก นะครับวันนี้ก็เลยครึ้มๆนะครับ อากาศดี นะครับตัวนี้ก็เป็นแดงจักรพรรดินะครับผม แดงจักรพรรดิ นะครับถ้าลูกเขาโดนแดดนี่จะออกม่วงเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับม่วงเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามฤดูนะครับโชคอนันต์ นะครับ โชคอนันต์บางกิ่งก็เป็นมหาชนกนะครับอยู่ในต้นเดียวกันนะครับผม ทำเป็นมะม่วงแฟนซีไปเลยนะครับผม นะ อันนี้ขายตึกนะครับมะม่วง กินสุกก็อร่อยนะครับขายตึก นะครับบางต้น ด้วงมาเจาะนะครับผมไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ มีตัดทิ้ง ตัดกิ่งทิ้งนะครับผมก็ เนี่ยต้นเนี้ย ก็จะยืนต้นตายนะครับด้วง นะครับ เป็นต้น R2E2 นะครับผม นะครับต้น R2E2 อีกต้นหนึ่งนะครับผม นะครับตัด กิ่งมาเสียบนะครับผมแล้วก็เอา แดงจักรพรรดิมาใส่ด้วยนะครับนี่ติดกิ่งหนึ่งนะครับติดกิ่งนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็น R2E2 นะครับผม ขยายไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เขียวใหญ่นะครับผมเขียวใหญ่ นะครับลูกก็ค่อนข้างดกนะครับ แต่หล่นกันเกือบหมด นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะยมนะครับผม มะยมเปรี้ยวนะครับลูกก็ค่อนข้างดกเหมือนกันนะครับปีนี้ นะครับมี2ต้น ที่นั่งเล่นนะครับผม นี่โต๊ะไม้ นั่งเล่นครับผม มีเป นะครับอยู่ในกระถางเขาจะเรียกเพชรหึงนะครับผมหรือหางช้างนะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับผม นะ ปลูกมา10 กว่าปีแล้วครับยังไม่ออกดอกให้เห็นนะครับผม นะครับต้นหางช้างเพชรหึงนะครับ โอ้ลมอากาศดีครับวันนี้ ดอกเฟื่องฟ้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ